สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องหมิวคะค่ะกลับมาพบกันในเดือนนี้นะคะกับพวกเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ พี่หมิวค่ะ
ค่ะพี่เอมนะคะภาษาน่ารู้ค่ะในรายการสร้างฝันสร้างคิดค่ะ
ค่ะ สร้างฝันสร้างคิดค่ะ
เหมือนกับเพิ่งจะเจอกันไปเมื่อเร็วๆนี้เนาะกลับมาเจอกันอีกแล้วเบื่อหน้ากันหรือยังคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เบื่อหรือยังคะน้องๆค่ะ
อ๋อ ค่ะวันนี้เรามาในหัวข้ออะไรคะน้องหมิวคะ
ค่ะ จะเป็นคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับขยะค่ะ
ค่ะคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับขยะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะด้วยเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเนาะอากาศก็เดี๋ยวร้อนๆหนาวๆเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็บางทีก็ฝนตกฤดูฝนแต่อากาศร้อนฤดูร้อนแต่ฝนตกฤดูหนาวไม่หนาวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่หนาวใช่ค่ะ
มันก็เกิดจากปัญหาสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปัญหาสิ่งแวดล้อมสามารถแก้ไขได้ด้วย 3R
ค่ะ
R ที่1ค่ะ
รีไซเคิลค่ะ
ค่ะนึกว่าอารมณ์ไม่ใช่นะคะ R ที่1นะคะ มาจาก recycle นะคะ R มาจาก
ค่ะ
recycle เนาะ R ที่2ค่ะ reduce นะคะแล้วก็
ค่ะ
R ที่3ก็คือ
reuse ค่ะ
ค่ะมันต่างกันยังไงคะน้องหมิวคะ
ใช่ค่ะพี่เอ็มค่ะมันต่างกันยังไงคะหนูจะมาถามพี่เอ็มอยู่ค่ะ
อ้าว ค่ะโอเคค่ะ recycle ก็คือเราจะต้องเอาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์หรือของที่เราใช้แล้วนะคะ
ค่ะ
ไปผ่านกระบวนการบางอย่างเช่นพลาสติกเรามีการใช้แล้วใช่ไหมคะเราอยากเอาพลาสติกนั้นไปทำประโยชน์อย่างอื่นต่อเช่นเอาไปทำเป็นบล็อกปูถนนเอาไปทำเป็นกระเป๋าอะไรเงี้ยนะคะพี่เอ็มมีกระเป๋านะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ที่ทำมาจากขวดน้ำขวดน้ำเวลาเราใช้เสร็จใช่ไหมคะขวดพลาสติกเขาก็จะเอาขวดพลาสติกอะค่ะไปย่อยสลายเสร็จแล้วก็เอาไปไม่ใช่ย่อยสลายเอาไปย่อยอะค่ะเสร็จแล้วก็ไปแปรรูปเป็นกระเป๋าเนาะก็สามารถที่จะเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นรีไซเคิลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน reduce ค่ะก็คือการลดการใช้เช่นเราไปซื้อของ แล้วเราก็ เราซื้อของจำนวนไม่มากถ้าพอสามารถถือได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่ต้องขอถุงเขาค่ะก็ถือขึ้นรถเลยเนาะถือกลับบ้านไปเลยอันนี้คือการลดการใช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีก R หนึ่งค่ะก็คือ reuse ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราซื้อของมาเยอะแล้วเขาให้ของมาเขาให้ถุงมา
ค่ะ
เราสามารถเอาถุงนั้นกลับไปใช้ใหม่ได้เราเรียกว่า reuse นะคะ 3R นะคะ
reuse ค่ะ
3R นอกจาก 3R นี้แล้วค่ะสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ค่ะก็คือเรื่องของ
ขยะ
ค่ะขยะนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับขยะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้เราจะนำมาให้น้องๆได้รู้จักกันนะคะ14คำด้วยกันค่ะ 14คำคำแรกคือคำว่าขยะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขยะภาษากะเหรี่ยงค่ะ
ภาษากะเหรี่ยงนะตาซือค่าค่ะ
อะไรนะคะ
ตาซือค่าค่ะ
ค่ะส่วนภาษาไทยใหญ่ค่ะง่ายมากเลยค่ะคำนี้ขี้เยอ ขี้เยอค่ะแปลว่าขยะเนาะคำศัพท์คำที่สองค่ะคือคำว่า
ถังขยะค่ะ
ค่ะถังขยะภาษากะเหรี่ยงค่ะ
ภาษากะเหรี่ยงนะคะนอเตลอตาซือค่าค่ะนอเตลอตาซือค่าค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนไทยใหญ่นะคะถังขยะก็คือคำว่าก๋วยขี้เยอก๋วยขี้เยอค่ะคำศัพท์คำที่3ค่ะคือคำว่าขยะเปียกค่ะ
ค่ะ ขยะเปียกนะคะ ภาษากะเหรี่ยงค่ะตะซึค่าบาเจาะค่ะตะซึค่าบาเจาะค่ะ
ยาวไปอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ส่วนไทยใหญ่ค่ะคีเยยำคีเยยำยำในที่นี้ไม่ได้หมายถึงยำนะคะยำในที่นี้หมายถึงเปียกค่ะเปียกนะคะ
ค่ะ เปียก ค่ะ
คำศัพท์คำที่4ค่ะเศษอาหารค่ะ
เศษอาหารค่ะตะผุยค่ะตะผุยค่ะ
ค่ะส่วนภาษาไทยใหญ่ค่ะเศษอาหารบางทีเราก็เรียกว่าคีซาคีซาหรือว่าบางทีเราก็ทับศัพท์ไปเลยค่ะเศษอาหารเศษอาหารอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะค่ะคำศัพท์คำที่5ค่ะเปลือกผลไม้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เปลือกผลไม้นะคะตาซาเบะค่ะตาซาเบะค่ะ
ค่ะส่วนภาษาไทยใหญ่นะคะเปิกหมักไหมเปิกหมักไหมค่ะ
ค่ะ
คำถัดมาค่ะคือคำว่าขยะทั่วไปเนาะอันนี้ก็คือจะขึ้นหมวดใหม่
ใช่
ขยะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3หมวดใช่ไหมคะก็จะมีหมวดขยะเปียกเนาะซึ่งเมื่อกี้เราไปแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้จะเป็นหมวดที่2นะคะก็คือขยะทั่วไปค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะขยะทั่วไปค่ะภาษากะเหรี่ยงก็จะทับศัพท์ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ขยะทั่วไปไปเลยอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ภาษาไทยใหญ่ก็เช่นกันนะคะ ยกเว้นว่าเราจะใช้คำว่าขยะแทนด้วยคำว่าคีเยอะแล้วก็ส่วนคำว่าทั่วไปก็ทับศัพท์อะค่ะแต่ส่วนใหญ่เราก็จะออกเสียงเป็นเหมือนภาษากลางค่ะก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ขยะทั่วไปอะไรอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ในขยะทั่วไปมีตัวอย่างอะไรบ้างอาทิเช่นซองขนมค่ะ
ค่ะ ซองขนมนะคะภาษากะเหรี่ยงค่ะโกเดอค่ะโกเดอค่ะ
ค่ะส่วนภาษาไทยใหญ่นะคะถงข้าวมุนถงข้าวมุนค่ะคำถัดมานะคะก็คือคำว่าหลอดพลาสติกค่ะ
ค่ะ
หลอดพลาสติกคือ
หลอดดูดค่ะหลอดดูดค่ะ
ไทยใหญ่ก็เรียกหลอดดูดเหมือนกันค่ะแต่ว่านอกจากว่าหลอดดูดจะอยู่ในหมวดขยะทั่วไปแล้วนะคะหลอดดูดที่ทำมาจากพลาสติกค่ะก็จะอยู่ในหมวดของขยะพลาสติกเนาะซึ่งก็จะอยู่ในหมวดถัดไปนะคะซึ่งหลอดพลาสติกเนี่ยค่ะหรือว่าหลอดดูดในที่บ้านเราเรียกกันเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มันอันตรายมากนะคะเวลาเราทิ้งลงไปที่ทะเลนะคะน้องๆมันก็จะไปติดอยู่ตามซอกจมูกของปลาวาฬซอกจมูกของ พยูนอะไรเงี้ยอะไรนะคะ
เต่า เต่าได้ไหมคะ
เต่าใช่ค่ะซึ่งมันก็จะเป็นขยะที่ไม่ย่อยสลายแล้วก็จะทำให้สัตว์เหล่านั้นไม่สามารถที่จะมีชีวิตต่อไปได้นะคะอันนี้ก็ต้องระวังนะคะถึงบ้านเราจะไม่มีทะเลค่ะแต่ว่าบ้านเรามีแม่น้ำนะคะน้องๆก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
คำถัดมาค่ะเป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งของขยะหมวดขยะนะคะก็คือขยะ
ใช่ค่ะ รีไซเคิลค่ะค่ะ
ใช่ค่ะขยะรีไซเคิลค่ะ
ค่ะภาษากะเหรี่ยงก็จะทับศัพท์ไปเลยค่ะขยะรีไซเคิลค่ะ
ค่ะส่วนไทยใหญ่ค่ะเราก็จะใช้คำว่าขยะแทนด้วยคำว่าคีเยอเนาะคีเยอรีไซเคิลคีเยอรีไซเคิลนะอะไรเงี้ยเสียงก็อาจจะต่ำลงเนาะสำเนียงเปลี่ยนไปแต่คำศัพท์ยังคล้ายๆเดิมนะคะ
ค่ะ
คำถัดมาค่ะคือคำว่าขวดน้ำในที่นี้เรามักจะมีหลายประเภทเนาะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ขวด
ขวดพลาสติกค่ะ
ค่ะขวดแก้ว
ขวดใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมีขวดน้ำหรือว่าแก้วน้ำที่เป็นแบบทดแทนเขาเรียกว่าอะไรนะที่แบบ เก็บน้ำร้อนน้ำเย็นอะไรอย่างนี้ได้เนาะก็อาจจะมาช่วยทดแทนพลาสติกได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ขวดน้ำภาษาไทยใหญ่ค่ะภาษากะเหรี่ยงค่ะขอโทษค่ะ
ภาษากะเหรี่ยงนะคะโกะค่ะ
ค่ะ
โกะค่ะ
ภาษาไทยใหญ่นะคะขวดน้ำขวดน้ำค่ะ
ค่ะ
คำถัดมาค่ะคือคำว่ากระดาษค่ะ
ค่ะกระดาษนะคะ
ใช้บ่อยไหมคะ
ใช้บ่อยค่ะ
ทำอะไรคะ
ปริ้นงานค่ะค่ะ
อ๋อปริ้นงานนะคะถึงว่าสิ <laughs> ค่ะกระดาษค่ะกระดาษ
ค่ะ กระดาษภาษากะเหรี่ยงนะคะกระดาษคอค่ะกระดาษคอค่ะ
ค่ะส่วนภาษาไทยใหญ่นะคะ J J ค่ะ
อืม
คำถัดมาค่ะคือขยะอันตรายอีกหมวดหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขยะอันตรายนี้ไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะคะในการจัดเก็บก็อาจจะต้องใช้ หีบห่อให้มิดชิดเนาะเพื่อที่เวลาเขานำไปใช้นำไปทิ้งนำไป
ค่ะ
กำจัดก็จะต้องมีวิธีการที่รัดกุมนะคะเพื่อความปลอดภัยของคนที่มาช่วยเก็บขยะให้เราเนาะขยะอันตรายค่ะ
ค่ะ ขยะอันตรายค่ะก็จะทับศัพท์ไปเลยค่ะขยะอันตรายค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ภาษาไทยใหญ่ก็เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
คีเยออันตรายคีเยออันตรายค่ะ
ค่ะ
ขยะอันตรายตัวอย่างเช่น
กระป๋องสเปรย์ค่ะ
สเปรย์ต่างๆที่เราใช้เนาะภาษากะเหรี่ยงค่ะ
ใช่ค่ะ สเปรย์โก้ค่ะสเปรย์โก้ค่ะ
โกแปลว่ากระป๋อง
โก้แปลว่าใช่ค่ะกระป๋องหรือว่าขวดอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ส่วน ค่ะส่วนไทยใหญ่นะคะก็ทับศัพท์ไปเลยค่ะกระป๋องสเปรย์กระป๋องสเปรย์ค่ะ
ค่ะ
และคำสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือคำว่าหลอดไฟ
ค่ะ หลอดไฟใช่
พวกหลอดนีออนต่างๆนานาเนาะตามบ้านน้องๆมีทั้งหลอดนีออนหลอด
ค่ะ
LED ใช่ไหมคะเยอะแยะเลยเนาะตอนนี้เนาะ
ค่ะ ใช่
หลอดไฟค่ะ
หลอดไฟภาษากะเหรี่ยงนะคะมูอูหลอดค่ะมูอูหลอดค่ะ
ค่ะภาษาไทยใหญ่ค่ะหลอดไฟ หลอดไฟค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ 14คำเนาะแล้วก็อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะหรือว่ามีคำศัพท์คำไหนที่น่าสนใจนะคะอย่าลืม
ค่ะ ใช่
คอมเมนต์
ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะคะ Facebook คือ
ใช่ค่ะ mhsICT Fanpage ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทาง YouTube ค่ะ
mhsICT ค่ะ
ค่ะที่สำคัญค่ะติดตามชมเราแล้วอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์ค่ะ
ไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมสั่นกระดิ่งกิ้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 งนะคะเพื่อที่จะติดตามเราด้วยนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่
ค่ะ
EP หน้าพี่เอ็มกับพี่มิ้วจะพาไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาไทยใหญ่และภาษา
ค่ะ กะเหรี่ยงค่ะ
ค่ะในหมวดอะไรติดตามชมกัน EP หน้าค่ะสำหรับ EP นี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ